สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน วันนี้ JR Aluminium Glass พามาดูการกั้นห้องด้วยประตูบานเลื่อน ความหนาของประตูบานนี้เท่ากับ 1.7 cm เท่านั้นนะครับ เป็นรุ่นที่เป็นเฟรมเล็ก เฟรมบาง เฟรมสลิม ต้องบอกว่าเล็กกว่าบานประตูรุ่นอื่นๆมากเลยนะครับ นอกจากนั้นแล้ว ประตูบานเลื่อนชุดนี้ยังเป็นบานเลื่อนแบบรางบนครับ ฉะนั้นจะไม่มีรางมาเกะกะที่พื้นในการใช้งานของเราแน่นอนครับ ประตูบานเลื่อนปกติทั่วๆไปแล้วนั้น ความหนาของเฟรมจะอยู่ที่ประมาณ 4.5-5 เซนติเมตร ซึ่งบานเลื่อนชุดนี้ออกแบบมาให้มีความเล็กและบางกว่าหลายเท่าตัว และที่สำคัญยังสามารถใช้กั้นห้องได้ตามวัตถุประสงค์เลยนะครับ
ชมคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ